บอกมันมาดูหมอก่อนดีกว่า ตีเรียกมันมาดูหมอ
เรียกไมเคิลหาไมเคิลไมเคิลไมเคิล
เฮ้ยโถลูกพี่มึงเมื่อกี้ยังไม่ใส่สูตรเลย
เข็มขัดอยู่ไหนเข็มขัดอะเข็มขัด
ได้แชมป์ที่ใส่สูตรเลย
เก็บไปแล้ว
โอ้
คืนไปแล้ว
ทำไมอะ
แพ้ไหม
เขายกมือไหว้ป๋าก่อน
แพ้ไหม ไม่แพ้
ไมเคิลเขายกมือไหว้ป๋าก่อนไปหายกมือไหว้ป๋าก่อน
แพ้ไหม ไมเคิลถามแพ้ไหมครับ ถามออยเคโอว่าแพ้ไหม
ไปกราบป๋าหน่อยไมเคิล
แพ้ไหม
แพ้ไหม
ไม่แพ้
สงสัย
ไม่แพ้
นี่ไม่ได้ชกมากี่เดือนแล้ว
6 เดือนครับ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
6 เดือน
เจ็บที่นี่ครับ เจ็บ
เจ็บมือ
เหรอ
มือครับ6 เดือน ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังชกใหม่
เนี่ยบอกไม่เป็นไร
ไปต่อที่อื่นนะ ตรงนี้ เดี๋ยววัดไม่พอใจไปต่อที่อื่น ไปต่อภูเก็ตเลยดีกว่ามั้ง
ไม่เกิน
ไปต่อ โอเคดีใจ
ขอบคุณครับ
โอเคแพ้นะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ต่อยดี
ยกมือให้
ครับผม
แต่ก็ต่อยดีครับ
ต่อยได้ดีต่อยได้ดี
เย็บแผลก่อนนะ
ทีนี้นะ
เสียดายเสียดายครับ
มันตัดผม
ไปดูหมอพี่ตีพา
เต้น
ไม่เคิลเล็กนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เลย
เขาบอกเขาไม่แพ้
เย็บแผล
แพ้ใช่ไหม
ไม่สงสัย
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมแพ้
อืม
ทำไม กรรมการ
ไม่เป็นไร
ทำไมกรรมการถูกแพ้
ทำไมกรรมการดูแพ้
ทำไม
มันมุมมองไปต่างกันไม่เป็นไรหรอกเลยเอาใหม่
โอ้พูดไทยได้เยอะอันนี้มวยนักมวยชาวเลย
เราพักยังไม่โดน เราหยุดไปนาน
นักมวยชาวใส่ตัด
นานหรือยัง
ใส่
แบบ
นะ
ปัดครับ
โอ้แต่พูดไทยได้ชัดเลย
ไปดีแล้วทุกคน
โอเค
ชนะใจคนโอเคละนะคนจะเป็นซีเรียสเราต่อยให้สนุก
ใส่ตัด โอเค ไม่เป็นไรต่อยได้ดี
ครับ
ต่อยได้ดีต่อยได้ดีไปกัน
ขอบคุณครับ
ครับครับ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวรอหมอเย็บแผลเลย
พี่ป๊อปเดี๋ยวขอรูป ไอ้ค่าเข็มขัดหน่อยนะครับ
ได้
ผมท่านครับ
เขาให้คู่สองคู่สาม
พี่เลี้ยงครับเงินไปไหน
คู่สองพี่
อะไรฝรั่ง
ยังไม่มาเลยมายังไม่รู้ อ๋ออยู่นู่น
เสียงจะ
เราเนี่ยครับ
พร้อมนะ
ฝรั่งถามแพ้ไหมฮะฝรั่ง
หายใจไม่ออกเลยต่อยไอ้เหี้ย
เรื่อง ข้างในอะ
เอ้ยกินอะไรมาเปล่าเนี่ย แข้งไม่ขยันออกเลยแข้งขวาน่ะ
เลยอะ
ไปเตะขาเขาทำไมเนี่ยแม่
เรื่องผมเตะแล้วผมไม่เตะ
ไปเตะขาเขาทำไม
แล้วอืดแบบแถวทุกอย่างเลย
ธรรมดาลูกถีบมันดีไหมมันไม่ถีบไอ้เหี้ยกินไปถึงไหน
แล้วแบบ มันเกี่ยวแบบ หมดด้วย คือแบบเหมือนแบบมันเลื่อนบ่อยแล้วทีนี้ ซ้อมมันเร่งซ้อมมันเร่งแล้วช่วงสุดท้ายมันเหี่ยว
ซ้อมนาน ซ้อมนาน
พ่อเอ๋ครับไฟนี้เป็นไงบ้างครับไฟนี้น้องชก ไฟนี้ไง เอาพ่อเอ๋ก็ถามพ่อเอ๋หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟนี้ น้องชกเป็นไงบ้างครับ
ก็ อืดไปนิดนึงค่ะเอว่าน่าจะดีกว่านี้วันนี้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
ครับผมตอนที่พ่อเอ๋เดินไปบริเวณที่มุมเนี่ยบอกน้องไงครับไป
ให้เดินค่ะเพราะว่าเอไม่ชอบให้เป็นมวยที่ถอยแล้วเอาเปรียบคู่ต่อสู้ค่ะ
ถอยมาก
ชอบไอ้เจ้านี่ชอบเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่กำกับอะค่ะแต่วันนี้เราเห็นแล้วได้แต่ต้นๆแล้วก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปที่มุมแต่ดูยกสี่แล้วสถานการณ์ไม่ค่อยปกติก็เลยเดินเข้าไป
อ๋อ
แต่เข้าไม่ได้ถ้าเข้าไม่ได้ก็คงโดนตบแล้ว
ซุปเปอร์เล็กเป็นไงบ้างไฟนี้
ก็ไม่ดีครับ
ไม่ดีไม่ดีแย่เพราะอะไรเอาบอกหน่อยมัน
แย่
เรื่องไม่มัน
ประหยัดอาวุธมากไปหรือเปล่า
เลื่อนบ่อยด้วยครับแล้วก็ซ้อมมานานครับซ้อมมานานแล้วมันก็แบบ ช่วงสุดท้ายช่วงซ้อมสุดท้ายก่อนจะลดน้ำหนักก็แบบเหี่ยวเหี่ยว ร่างกายเริ่มเหี่ยวแล้วไม่ได้ชก
นะครับ ไฟนี้พิกัดเท่าไหร่
130ครับ
โอเคเราชกพิกัดเท่าไหร่ที่ดีที่สุด
35ค่ะ
5
135ใช่ไหมฮะ
วันนี้เขาขอ2 ปอนด์ออกเพิ่มเป็น 37
อ๋อ ครับผม
เราก็เลยแบบเหมือนโดนแล้วยุบนิดนึงแล้วก็อืดด้วยเพราะว่า รายการเลื่อนหลายครั้งค่ะบางที
ครับผมครับผม
หยุดแล้วก็ไปซ้อมต่อบางทีจะคุมน้ำหนักแล้วก็ต้องกลับไปซ้อมต่อ
ครับผม ในไฟต์ต่อไปเนี่ยมี วางโปรแกรมไว้ยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ค่ะเพราะว่าเอ๋ยกให้ป๋าชุนดูแลรายการแล้วถ้าเอ๋จะเอากลับมาจัดก็เดี๋ยวเอ๋จะบอกล่วงหน้าอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังอยากให้อยู่ที่นี่ก่อนค่ะ
ครับ โอเคเอาบอกให้มวยหน่อยเอา
ก็ฝากเป็นก็ขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้ก็ชกไม่ดีเท่าที่ควรก็ขอโทษนะครับผมจะไปปรับปรุงแก้ไขใหม่
โชคดีแต่ว่าได้ซื้อบัตรแม่ไม้มวยไทยนะ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันที่อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ